เบรกที่ สาม ของเสรีดราม่านะครับรายการสดครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ หรือ Facebook slash เสรีดราม่าส่งข้อความมาเดี๋ยวเบรกสุดท้ายจะเปิดให้เต็มที่กับการคุยกับอาจารย์อ่ะเรื่องนี้เปิดตั้งแต่ต้นเรื่องคุณบอยถกลเกียรติยังโดนขู่เอาเงินไปพันหนึ่งเลยกับแท็กซี่ล่าสุดมันมีคลิปที่เป็นคนขับแท็กซี่ผู้หญิงหลายคนชมแล้วเพราะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตประจำสัปดาห์เขาบอกว่าเป็นแท็กซี่ใจร้อนก็เป็นการตวาดใส่เนี่ยเป็นภาพเดี๋ยวจะขึ้นให้ตวาดใส่ผู้โดยสารกระชากรถจนถึงขั้นเนี่ยให้ลงผู้โดยสารเนี่ยเขาขึ้นไปกับคุณแม่คุณน้าแล้วก็ลูกแล้วมีของอะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้ดูหน่อยหนึ่งดีกว่าเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเชิญครับ
ไม่ได้เรื่องมากคุณออกนอกเส้นทางด้วย คุณออกนอกเส้นทางแล้วคุณไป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 ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ลง เอาถุงก่อนถุง
ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ
ไอ้โอ้ย
มึงอยากมึงอยากจะลองของกูอีกแล้วนะให้มึงลงไปนะ
เนี่ยจะจะจะขอถุงน้ำนี่ไปพี่จ๋าพี่จ๋าพอแล้วนะขอบคุณนะคะ
ลงไป
แม่ลง
เร็ว มึงตายไหม
ไม่ก็ลงนะ
จะไปไม่ไป เอาของมึงไป
อันนู้นด้วยอันนู้นด้วย
ไป
ถุงนู้นด้วย
ไป
เอาถุงนู้นมาด้วยพี่
เล่าให้อาจารย์ฟังอย่างนี้ครับว่าจริงๆในแท็กซี่คันนี้มีผู้โดยสารสี่ท่านก็มีผู้ถ่ายคุณแม่เธอน้าสาวแล้วก็ลูกชายเขาบอกว่าเรียกจากแพลตินัมประตูน้ำจะไปจรัญสนิทวงศ์ขึ้นมาถึงคนขับก็ กดมิเตอร์ก่อนนะแต่ว่าจอดคุยโทรศัพท์จนเลขพุ่งไปสามสิบเก้าไอ้จอดคุยโทรศัพท์ก็โอเคนะโทรศัพท์ก็หยุดรถซะหน่อยแต่ก็ขึ้นจากนั้นก็เริ่มทักท้วงเจ้าตัวก็ขับไปหวาดเสียวไปจนจะชนกับรถโรงเรียนเฉี่ยวคนเดินแล้วก็มีการพอรถติดกับออกนอกเส้นทางพอเริ่มทักท้วงก็เกิดเรื่องแบบนี้แล้วผู้โดยสารเนี่ยเธอก็เปิดกระจกพยายามจะร้องขอขอให้คนช่วยเหลือเพราะว่าถ้าดูจากภาพอาจารย์เมื่อไหร่เราเปิดประตูรถเขาจะกระชากเพราะตอนลงเนี่ยตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยลงแล้วกระชากคุณแม่ก็ล้มลงไป เด็กเล็กๆที่อยู่บนรถก็ติดไปอีก เนี่ยอาจารย์นี่คือกรณีเป็นคนขับผู้หญิงด้วยอาจารย์
คือ ผู้หญิงเธอคนนี้เธอเป็นคนมีปัญหา
ครับอาจารย์ครับ
เพราะใบขับขี่เธอหมดไปตั้งนานแล้ว
อ่า
นะคะแล้วเธอก็ไม่ใช่มีคดีนี้เป็นคดีแรกเธอมีหลายคด
ใช่ น่าแปีลกใจมากเลยมีหลายคดีก็ยังมาทำอย่างนี้ได้อาจารย์
เมื่อเธอต้องมีอะไรบางอย่างในทางจิต
ครับ
คือถ้าคนเราจิตใจดีจะไม่ทำอย่างนี้
ครับ
แล้วคนเราที่จิตใจดี ใครบ้างจะกล้าขับรถโดยไม่มีใบขับขี่สาธารณะ
อืม
อ่า ใครบ้างที่จะโทรศัพท์ขณะที่มีผู้โดยสารอยู่ในรถ
ครับ
ใครบ้างที่จะเข้าไปเฉี่ยวกับรถโรงเรียน
อ่าฮะ
ใครบ้างที่จะขับรถไปโทรศัพท์ไปแล้วเฉี่ยวคนเดินข้างทาง
อืม
ใครบ้างที่จะใช้วาจาก้าวร้าวกับผู้โดยสารอย่างนี้ถ้าปกติ
อ่าเราเราก็จะถือว่าเขาน่าจะเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางจิตเบาๆแหละอย่างที่อาจารย์ว่า
ใช่มันต้องมี
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเราก็ดูจากสิ่งที่เขา ต้องคดีอยู่เนี่ยนะครับสรุปเนี่ยเขามีสี่คดีรวดนะอาจารย์สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก คดีข่มขู่ผู้โดยสารนะครับ
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ลักทรัพย์นะครับห้าปีห้าสิบเจ็ดเนี่ยทำให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ล่าสุดคือคดีปัจจุบันแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใบขับขี่หมดอย่างที่อาจารย์ว่า
อือฮึ
แล้วนะครับฟังเอาไว้แท็กซี่เธอเช่ามาผู้ประกอบการก็คือสหกรณ์สามีแท็กซี่เนี่ย
โดนค่าปรับค่ะ
ถูกโดนค่าปรับไปอีก ห้าพัน บาท
เพิ่มรถไม่ได้หกเดือนค่ะ
ใช่ ถอนทะเบียนรถแท็กซี่แล้วก็ต้องนำทะเบียนไปคืนอีกนี่
เพิ่มรถใหม่ก็ไม่ได้หกเดือน
ใช่เพิ่มรถไม่ไม่ได้คืออย่างนี้ที่เราต้องแจ้งคืออยากจะบอกว่าเจ้าของอู่เอ่ยก็ต้องเช็คให้เราไม่ใช่ให้คนแบบนี้คือเจ้าของอู่จะรู้ว่าใครมาเช่าขอดูบัตรกันก็จะรู้
ค่าปรับเธอเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ครับปรับเธอเป็นหมื่นถูกต้องอาจารย์
เพราะเธอ โดนตำรวจกี่คดีขับรถไม่มีใบขับขี่ก้าวร้าวใส่ผู้โดยสารไม่ส่งผู้โดยสารถึงที่อะไรต่างๆแล้วก็โทรศัพท์ขณะขับรถโดนทุกกรณี
ใช่ แล้วพอพออันนี้เพจวางไปเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีคนหนึ่งชื่อคุณกฤษณีจุ๋มเนี่ยบอกว่าเคยเจอยายคนนี้กับตนเองแล้วค่ะขึ้นด่วนพระรามเก้ามาลงหัวลำโพง อืมก็แบบมีปัญหาเหมือนกัน เนี่ยอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นก๊อฟจะใช้แท็กซี่ก็ระวังหน่อยนะ
อ่ะ นี่ไงอาจารย์ขู่แล้วอ่ะไป
คุยถึงเรื่องแท็กซี่เยอะเหลือเกิน
ไปไปเรื่องที่สองยังมีอีกวันนี้มีสามเรื่อง เรื่องต่อไปเขาบอกว่าเป็นคลิปที่เห็นว่ารถแท็กซี่จอดนานแต่อันนี้ฟังดีๆมันอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ไม่ได้แท็กซี่ผิดละแท็กซี่จอดนานคันหลังก็บีบแตรไล่แต่ก็บีบสักทีเลยพอบีบทีเสร็จปุ๊บคุณแท็กซี่ก็เลยออกไปคันที่บีบแตรจอดรถเสร็จก็ขับออกไปก็ไปปาดกันจนมีเรื่องจะต่อยตีกันอ่ะเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อยเชิญครับ ขนาดนี้อาจารย์คือส่วนตัวคือแท็กซี่เนี่ยก็ผิดแหละว่าจอดแช่อยู่แต่ก็บีบขนาดนี้ เป็นพี่แท็กซี่เขาก็น่าจะโมโหได้ไหมฮะพอเขาออกไปเดี๋ยวเขาก็จะไปมีเรื่องมีราวกันที่บนถนนนิดหน่อยอาจารย์ พอออกเขาก็เคลื่อนตัวแล้วเขาไปปาดหน้ากัน แล้วก็ลงมา ด่าทอกันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ <laughs> คือเขาบอกว่า มันเกิดที่สนามบิน ดอนเมืองแท็กซี่เขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนอย่างที่เห็นเนี่ยจอดกีดขวางจอดแช่นานก็ทำให้คันหลังต้องรอเป็นเวลานานก็เลยบีบแตรไล่ ซึ่งเขาบอกว่าเอ่อรปภของสนามบินไล่ก็ไม่ไปเจ้าของบีบแตรไล่พอออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นภาพก็มีการขับปาดหน้ากันไปมาตัวเองทนไม่ไหวเจอตำรวจจึงตัดสินใจจอดเพื่อแจ้งความส่วนแท็กซี่ก็จอดลงมาเพื่อจะทำร้ายตนเนี่ยก็ทะเลาะกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยออก
กูรู้ว่ากูไม่คุ้มอ่ะกูไม่กลัวมึง ก็มึงไม่คุ้มไง เข้ากับคน มึงไม่คุ้มไง
อย่าง
มีสมองไหม
อย่างที่อาจารย์เล่าเสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขนมผสมน้ำยาเพราะว่า
ผสมยา คือแท็กซี่ทำไมถึงแช่
ก็คงจอดรอผู้โดยสารอ่ะ
นั่นไง เสร็จแล้วคนบีบแตรเนี่ยครั้งเดียวพอไหม
น้องก็เตือนติ้นติ้น
อ่า
นี่ลากยาวเลย
จะนานอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยจะลงมาทะเลาะกันทำไม
ต้องใจเย็นๆใส่กันนะจันเนาะก็จะไม่มีเรื่อง
ใช่ อากาศร้อนจะร้อนตามอากาศสินะ
<laughs> ฝนมาแล้วใจเย็นๆเนาะ
จะทำอะไรก็ทบทวนกันสักหน่อยนึงใช้สติกันบ้าง แล้วต่อยกันเนี่ยมันดีไหมล่ะ
จริง แล้วช่วงนี้ก็ข่าวแท็กซี่ก็เยอะเหลือเกิน
หนึ่งอาจจะเจ็บสองอาจจะโดนปรับในฐานะทะเลาะวิวาทอีกก็เสียสตุ้งเสียตังค์เสียเวลาขึ้นโรงพัก มันถ้าใจเย็นๆซะมันก็จบ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าววันนี้เมื่อช่วงเช้าก็มีข่าวแท็กซี่คันหนึ่งที่ไปกระทำชำเราหญิงสาวชาวเพื่อน เพื่อนบ้านเราซึ่งเธอก็โชคดีมากที่ตัดสินใจกัดอวัยวะเพศเขาแล้วก็วิ่งหนีไปแต่ก็เธอก็ได้รับความบอบช้ำทางร่างกายเยอะ
แล้วก็วิ่ง คือจะทำแบบปกติมันไม่ถนัดก็เลยขอให้ใช้ปาก
ใช่
เธอก็เลยได้โอกาสอาใช้ก็ใช้
ใช่ เนี่ยมันก็เลยมี
กัดเลย
มันก็เลยมีเรื่องราวของแท็กซี่แล้วแล้วมันทำให้ก็ไปเปรียบเทียบกับ Grab หรือ Uber ตรงที่ว่า Grab หรือ Uber เนี่ยเขาลงทะเบียนเขามี
และจะไม่มีกรณีนี้
ใช่พอเขามีมันเหมือนกับอย่างก๊อฟเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกอาจารย์หลายครั้งก๊อฟเคยลืมของบน Grab แท็กซี่
อ่าได้คืนแน่นอน
นางมาคืนถึงบ้านด้วยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผู้โดยสารเมื่อกี้บ้านเลขที่นี้มาคืนถึงบ้านเลยอาจารย์เราก็เลยสบายใจมากกว่า
อ่า มันอยู่ในแอปเขามันอยู่ในแอปเขา
มันก็เลยเหมือนยังไงดีอาจารย์
ก็เป็นทางเลือกไง เป็นยังไงก็คือทางเลือก
แต่ล่า แต่ล่าสุดคุณผู้ชมว่าไม่ได้นะเออเขาบอกว่าคุณวิทูลแนวพาณิชย์ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพเขาได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาแท็กซี่แล้วอาจารย์ โดยให้ความร่วมมือกับแอปพลิเคชันใหม่ชื่อว่า Smart Taxi นะครับให้ผู้โดยสารเอ่อให้ผู้ขับขี่แท็กซี่เนี่ยรู้จุดมุ่งหมายจุดหมายปลายทางผู้โดยสารแล้วมีการเก็บเงินเพิ่มโดยเก็บเพิ่มสามกรณีนะคะ ถ้าเรียกไปสุวรรณภูมิเก็บเพิ่มห้าสิบบาท เรียกในชั่วโมงเร่งด่วนเก็บฉันเพิ่มอีกห้าสิบบาท เรียกล่วงหน้าเก็บเพิ่มอีกห้าสิบบาท
อืม
ดังนั้นถ้าอาจารย์ไปสุวรรณภูมิเรียกล่วงหน้าแล้วไปในชั่วโมงเร่งด่วนอาจารย์เสียเพิ่มทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เออไม่เอาเอา Grab ดีกว่าไหม
ฉันใช้แก๊ปไหมอ่ะ <laughs> คืออย่างนี้
Grab ไม่มีเงื่อนไขเลยเลย
อุตส่าห์แก้ปัญหาก็ทำให้เราเสียเงินเยอะไปอีก
อืม
อาจารย์ recap เรื่องนี้หน่อยเรื่องแท็กซี่เรื่อง Grab เรื่อง Uber เอายังไงดี
พี่ไม่รู้แท็กซี่เพราะพี่ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วแต่พี่รู้แต่
ครับ
Uber พี่สบายมาก
อ่า
กดไปเขาถามเราอยู่ไหน เราจะไปไหนเขาบอกราคาเป็นที่เรียบร้อยเขาเก็บเงินเราทางบัตรเครดิต
นัดกัน ครับ
สั่งเลยว่าห้ามให้ทิปนะ
อ่า
อันนี้ตกลงกันแล้วตังค์ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้น เวลาพอเขามา เขาก็มีว่าปักหมุดเราอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนสามารถโทรตามกันได้ตอนนี้ถึงสี่แยกนี้แล้วนะกันนี่กำลังเลี้ยวตรงนี้แล้วนะ
เห็นเลยว่ามายังไง ครับ
โอ้ไม่รู้สิมันตรงเวลามันสบายใจรถก็ใหม่
เนาะเราก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะในขณะที่เราใช้แท็กซี่เนี่ยเรายืนอยู่หน้าสยามสแควร์หรือเซ็นทรัลเวิลด์มีแท็กซี่ประมาณสี่ร้อยคันอาจารย์เต็มถนนไปหมดทุกคนว่างแต่โบกไม่มีใครไปเลย เรียก Uber มาง่ายมากเลยเห็นไหม
นั่นไง Uber มาแน่นอนค่ะ
ดังนั้นย้ำกันหลายครั้งแล้วอาจารย์
แต่มีคนก็บอกนะ
ครับอาจารย์ครับ
Uber ไม่ใช่ไม่ปฏิเสธเราเพียงแต่เราไม่รู้ว่าเขาปฏิเสธเพราะว่า ถ้าเกิดคนที่เขาส่งสัญญาณปิ๊บๆนะคุณก๊อฟคะมีคนเรียกไปที่นั่นค่ะก๊อฟสามารถบอกโอ้ผมไม่สะดวก
ก็เราก็ไม่ไม่รู้ใช่
เราไม่รู้ค่ะ แล้วเขาจะเรียกคนอื่นให้เรา
เห็นไหมแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ซึ่งหน้าอย่างนี้อาจารย์
ใช่ไง
ไม่เหมือนอย่างที่พี่บอยถกลเกียรติเธอโดน
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิบคันยี่สิบคัน หมายความคนแรกถ้าเกิดเขาติดจริงเขาไม่ไปพอเขาพูดปั๊บเนี่ยทาง Uber เขาก็ตามคนอื่น
เขาตาม ตามคนอื่นให้
แล้วมันก็จะได้อย่างรวดเร็ว
ก๊อฟไม่ได้มีปัญหากับแท็กซี่รถเสียยังขึ้นแท็กซี่ได้เพียงแต่พูดเรื่องนี้นี่ขนาดคนส่งมาทาง Facebook Live บอกว่าอะไรไหมอาจารย์เขาบอกว่า เคสแท็กซี่เนี่ยนะครับคุยกันวันละร้อยเคสสามร้อยหกสิบห้าวันก็ไม่หมด ดังนั้นและอีกอันหนึ่งที่พูดดีครับไม่เห็นกรมการขนส่งออกมาพูดอะไรเลย ก็ว่าคนที่ไม่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยคือกรมการขนส่งน่าจะเป็น ทีมเดียวกับอาจารย์คือไม่ค่อยขึ้นแท็กซี่ก็เลยไม่รู้
ไม่พี่รู้เรื่องที่เขาเป็นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงแสสายไฟเหตุอะไรต่างๆนะแต่ว่าเสียงบ่นมันเยอะจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าผู้บริโภคเขาใช้
เนาะ
Grab และ Uber เป็นทางเลือกเพราะว่าแท็กซี่ไปสร้างปัญหาให้เขา
ครับ ย้ำเสมอครับว่าแท็กซี่ดีมีดังนั้นช่วยทำดีเยอะขึ้นให้คนพูดถึงเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะครับ
เอ้ยผ้าหนึ่งหลาถ้าเกิดว่ามีสปอตเพียงแค่สองเซนมันก็เป็นผ้าเปื้อนนั่นแหละ
นั่นแหละอย่างที่อาจารย์ว่าเสมอจริง
อืม
นิดเดียวมันก็เปื้อน
ใช่
ดังนั้นก็ต้องซักกันดีๆ
งั้นแท็กซี่พันคัน
มันก็ต้องมีบ้าง
มีปัญหาสักสิบคันมันก็แย่แล้ว
นะอ่ะเบรกดีกว่าก่อนเบรกครับย้ำกัน สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ส่งเข้ามาเขาบอกนี้ครับเขาส่งเข้ามาให้อ่านเลยแท็กซี่ผิดเห็นแก่ตัวเพราะไม่นึกถึงคนอื่นอันนี้ไม่ใช่คำถามนะฮะต้องโทษตำรวจครับว่าทำไมเธอยังมีสิทธิ์ขับรถนี่ อันนี้เป็นกรณีของผู้หญิงคนนั้น
อืมกฎหมายเราอ่อนแอการบังคับใช้กฎหมายเราก็อ่อนแอ
เนาะอย่างที่อาจารย์บอกเสมอว่าถ้ากฎหมายเราแข็งแรงพอเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องนี้บอกเกิดขึ้นนะครับ อ่ะส่งกันเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วพอจบเรื่องสุดท้ายเราจะตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทาง Facebook กันตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ